สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับพวกเพจที่เชียร์กองทัพลาวเนี่ยโอ้โหก็พยายามแห่กันประโคมข่าวนะครับว่าทหารลาวเนี่ยได้รับชัยชนะแล้วก็ควบคุมพื้นที่นะครับที่ก่อนหน้านี้ถูกมงโจมตีนะครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วง
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
แต่ข่าวสารจากฝั่งไทยอย่างพี่ทหารเก่าขุนกะเพราเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามงเนี่ยมันถล่มเสร็จมันสั่งสอนแล้วมันก็เปิดตูดกลับไปแล้วนะครับ <laughs> แต่ทหารลาวเนี่ยยังฝันผวานะครับกลัวถูกสกัดกลางทางก็เลยไม่กล้าขึ้นตรวจสอบพื้นที่อ่ะไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับก็ฝากไปให้กำลังใจพี่ขุนกะเพราหน่อยเพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นคนรักชาตินะครับแล้วก็มีข่าวสารดีๆมานำเสนอนะครับให้กับคนไทยเนี่ยรับรู้ข้อมูลนะครับส่วนไอ้โพสต์จากฝั่งลาวเนี่ยพยายามจะประโคมข่าวพาดพิงมาถึงลาวนะครับแล้วก็อ้างว่ามงเนี่ยนะครับแหมเป็นคนไทยด้วยนะครับ <laughs> แต่ไม่มีข้อมูลอะไรพูดมาลอยๆเฉยเลยนะครับคราวนี้ไอ้ชาวลาวที่เกลียดชังเราเป็นทุนเดิมเพราะได้รับข้อมูลทางประวัติศาสตร์บิดเบือนนะครับจากระบบการศึกษาของเราก็พากันโกรธแค้นนะครับพอรู้ว่าทหารลาวเข้าควบคุมพื้นที่ได้ก็ดีใจใหญ่เลยนะครับไอ้เป๋อไอ้ป่องก็ไปส่องคอมเมนต์แล้วแหมมันน่าสนใจก็เลยอยากเอามาฝากกวนหมื่นตัวยงครับเพื่อน <laughs> เช่นเคยครับเพื่อนฟังพวกบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกัดไอแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหลความคิดเห็นที่หนึ่งประเทศไทยอิสาสปป.ลาวส่งมงทำร้ายสปป.ลาว <laughs> โอ้ยงามไส้ลาวมีอะไรให้น่าอิจฉากันเพื่อนดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยนะครับต้องอาศัยพึ่งพากองทัพจากประเทศอื่นให้เข้ามาสนับสนุนถามหน่อยครับถ้าหากมันเกิดสงครามอ่ะไอกองทัพประเทศอื่นอ่ะมันจะได้อะไรครับ <laughs> เพราะอะไรสมบัติไม่มีนะครับเพื่อนๆไอ้ทองที่อ้างว่ามีก็ไม่รู้ขุดมาจะหมดหรือยังนะครับขนาดตอนนั้นเพื่อนเหงียนมาช่วยล้มล้างการปกครองนะครับเพื่อนก็ไม่มีอะไรจะใช้หนี้เขานะครับสุดท้ายแม่ก็ต้องเอาผู้สาวนั่นแหละครับแหมไปให้เขานอนร่วมค้างคืนส่องใสทะลวงรูมันอะไรเนี่ย <laughs> ถ้าจำไม่ผิดสุดท้ายลูกสอดลูกแก้วเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับสร้างวาทกรรมโกรธแค้นเกลียดชิงชังเราถึงขั้นปิดประเทศไม่คบหากับเราแต่ทำไมรู้ไหมครับไม่พอจะแรกนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห ต้องร้องเปิดประเทศนะครับแล้วก็ส่งแรงงานข้ามมานำเงินบาทไปใช้ในประเทศเพราะอะไรเงินดอลลาร์ไม่พอนะครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้ เพื่อนเหงียนที่ว่ารักใครเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับมีโอกาสเขาก็ขนไม้ขนค้ำนะครับไปพัฒนาบ้านเขาเมืองเขานะครับพอทุกข์ยากลำบากก็มาขอความช่วยเหลือจากเราเกลียดชิงชังเราแต่กลับสนับสนุนให้ประชาชนของตัวเองข้ามฝั่งมาเป็นขี้ข้าเรานะครับเพื่อน <laughs> โอ้ไอ้งามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาความคิดเห็นที่สองทหารลาวควบคุมพื้นที่ได้แล้ว
ตาโปน
ควรบุกยึดอีสานต่อ <laughs> โอ้ไอ้ปัญญาอ่อน ประสาทกูจะเสียนะครับมึงถามคนอีสานหรือยังนะครับว่าเขาอยากจะไปรวมหัวจมท้ายอยู่กับมึงหรือเปล่าเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆเอ้าก็แม้มันก็กอดคออดอยากกันดารกันสิครับเพื่อนๆ <laughs> และคนอีสานเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับลาวนะครับเพราะเขาไม่มีลูกสอดลูกแก้วเหมือนชาวลาวและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้ คำว่าลาวพูดเบาๆก็เจ็บนะครับ <laughs> โอ้ยมันสิเป็นแนวไหนคิดเห็นที่3ขอบใจกองทัพสปป.ลาวหลายถ้าเป็นไปได้บุกสั่งสอนไทยเลย
ความ
<laughs> โอ้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนถ้าไม่มีกองทัพรัสเซียจีนเวียดนามนะครับให้การสนับสนุนบอกตรงๆลาวเนี่ยก็เหมือน ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีเขี้ยวเล็บเลยเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนไม่มีอะไรเลยนะครับคือประเทศมึงไม่มีอะไรให้มีสถานะทางการเป็นประเทศเลยครับเพื่อนๆทรัพยากรก็ไม่มีนะครับประชาชนนะครับบุคลากรก็มันสมองน้อยครับเพราะอะไรก็โง่นะครับเรียนไม่กี่ชั่วโมงเองนะ <laughs> ไอ้งามไส้และที่หนักไปกว่านั้นคืออะไรครับผู้นำนะครับก็ยังไม่มีมันสมองในการพัฒนาประเทศให้มันเจริญได้เลยครับประชาชนแค่ 7-8 ล้านพื้นที่ใหญ่โตนะครับแต่กลับไม่มีองค์ความรู้อะไรในการสอนให้ประชาชนมีทักษะมีความสามารถหรือนะครับพัฒนาในการพึ่งพาตัวเองได้นี่ถ้าไม่อาศัยว่าได้อานิสงส์จากความเจริญของประเทศไทยแล้วส่งแรงงานเข้ามาหรือแรงงานลักลอบเข้ามาทำงานเนี่ยนะครับไอ้นี่ก็โอ้โหเสือเผลอง่อยเปี้ยเสียขานะครับเพื่อน <laughs> ยังมีหน้าคิดจะมาสั่งสอนเรานะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วสมัยการปกครองระบอบกษัตริย์ถ้าเลือกรวมกับไทยมันจบไปแล้วครับเพื่อนๆและอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรถ้าไทยไม่เปิดประเทศปล่อยให้มันกันดารเนี่ยมันก็จะเหมือนเยอรมนีครับตะวันออกตะวันตกสุดท้ายมันอยู่ไม่ได้นะครับมันต้องร้องรวมประเทศนะครับเพราะไม่เช่นนั้นมันอดตายครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่าเราเสียโอกาสในการทวงแผ่นดินนะครับประเทศลาวคืนนะครับ เพราะเวียดนามและจีนนะครับที่เป็นคอมมิวนิสต์ได้เจริญขึ้นแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมล่ะครับการเมืองของเราผิดพลาดเยอะครับเพื่อนๆสุดท้ายกลายว่าเรามีศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งก็คือลาวครับเพื่อนๆนี่เราโชคดีเฉยๆที่ภาครัฐลาวเนี่ยมันโง่นะครับมันกดหัวประชาชนไม่ให้ประชาชนฉลาดเพราะถ้าไม่เช่นนั้นนะตายเลยนะครับสุดท้ายมันจะกลายเป็นคู่แข่งเราเป็นคู่อาฆาตที่น่ากลัวอีกประเทศหนึ่งเพราะอะไรล่ะครับเพราะมันติดชายแดนเรานะครับประเทศมันติดกันนะครับอันตรายที่สุดและประชาชนลาวทุกคนเนี่ยคือทหารนะครับคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยทั้งหญิงและชายคือทหารครับเพื่อนพอคุณปล่อยให้มันข้ามฝั่งมาทำงานหรือมาเป็นแรงงานมันก็รับรู้ข้อมูลข่าวสารสุดท้ายมันก็คือไส้ศึกนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาต้น
ความคิดเห็นที่ 4 เป็นหยังอิสาสปป.ลาว สงสัยอิสาเพราะสปป.ลาวพัฒนาหลายกว่า
โอ้โหประสาทกูจะเสีย ต้องบอกก่อนนะครับว่ามึงทะเลาะกันเองนะครับคนไทยไม่รู้เรื่องนะครับเพื่อนก็ผู้นำระดับสูงของมันเนี่ยแหละครับไปโกงเงินนะครับค่าขนถ่ายยาเสพติดของกลุ่มวาครับเขาก็โกรธแค้นเขาก็ไปสั่งสอนเฉยๆ แต่กลับมาคิดว่าเราไปอิจฉาต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้เมืองคาสิโนนะครับที่นายทุนจีนเนี่ยจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับฝากกวนมึนตัวยงคอมเมนต์หน่อยครับที่เข้าไปลงทุนโอ้โหแล้วก็สร้างเมืองดูเหมือนใหญ่โตไอ้นี่มันขี้ประติ๋วครับเพื่อนๆแต่หากเปรียบเทียบกับจังหวัดของเราเนี่ยเทียบไม่ได้นะครับของเรานี่ได้เปรียบเทียบแค่อำเภอหนึ่งแค่นั้นแหละครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียแต่เนื่องจากลาวเนี่ยนะครับมันไม่เคยมีนะครับและคนลาวก็ไม่เคยเห็นความเจริญนะครับพอมีนิดมีหน่อยก็นึกว่าตัวเองเนี่ยพัฒนาแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหห้วยมันสิเป็นแนวไหน
ความคิดเห็นที่ 5 ไทยก็เก่งแต่ปาก เก่งแต่โฆษณาส่วนเสื้อ หลอกคนของโตเอง
โอ้ยงามไส้
เราต้องขอบใจนะครับภาครัฐลาวนะครับที่สอนประชาชนให้โง่เง่าเบาปัญญาเต่าตุ่นได้ขนาดนี้เพราะอะไรล่ะครับเอ้าเรามามองดูอีกทีเนี่ยอ๋อเรายังมีโอกาสนะครับอยู่เหนือมันอีกเยอะนะครับเพื่อน <laughs>
โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับสลาดส่องใส โอ้ยก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับและขอตัวลาไปก่อนนะ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
ห้วยมันสิเป็นแนวไหน